ครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะยโสธราจ้า นะคะมี วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนเนาะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยด้วยกันเนาะ ค่ะคือมี เอฟ ซี นะคะได้อ่าคอมเมนต์เข้ามานะคะบอกว่า เห็นยโสธราเนี่ยนะคะ อ่า อ่าในการ ใช้ชีวิตเนี่ยนะคะรู้สึกว่า happiness มาก รู้สึกว่ามีพลังทางบวกเยอะ แล้วทีนี้ก็ไปเจอกันอยู่ที่ massage นะคะเนาะ แล้วก็ไปเจอกันที่ massage แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันก็ก็ถามว่าเขาเป็น เอฟ ซี นะ นะคะ ติดตามอาอาจารย์มานานมานานมากเลยนะคะ อาจารย์โพสต์วิดีโออะไรก็จะพยายามเข้าฟัง แต่ก็เข้าฟัง ได้ เกือบทุกวิดีโอเลยนะคะนะยโสธราก็ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็เลยถามว่า เอ๊ะมี topic อะไรที่ทำให้เราสนใจ ที่ทำให้เราสนใจมากขนาดนั้นเหรอ เขาบอกว่า รู้สึกว่ามี อา อาจารย์เนี่ยมี energy ข้างใน เยอะ แล้วก็เห็นพูด ว่าด้วยเรื่องของความสุข แล้วก็การวางตัว แล้วก็เป้าหมายสูงสุดของชีวิต หรืออาจจะมี keyword ในเรื่องของ จิตวิญญาณ ความสุข มุมสงบ นะคะ การวางตัว ความเป็นอิสรภาพ ความรัก ความเข้าใจ ความเมตตาอะไรต่างๆเนี่ย แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าคำนี้มันโดนใจ นะในขณะที่เขามีปัญหาชีวิตเนี่ย เขารู้สึกว่าเออสิ่งที่เขาต้องการมันคือคำเหล่านี้ แต่ก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าคำเหล่านี้มันมีความสำคัญกับชีวิตของเราอย่างไร แล้วเราเอามา บูรณาการกับชีวิตของเราได้อย่างไร ในทัศนคติมุมมองของคุณยโสธราเนี่ยมองแบบไหนกับทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสเดินทางไป กลับบ้านนะคะ หลังจากที่ทำงานนะคะเสร็จนะคะ ก็ไม่เชิงว่าเสร็จเนาะ แต่ว่าความก้าวหน้าของงานมันมี ซึ่งทุกๆวันเนี่ยนะคะ ยโสธราจะวางโปรแกรมของตัวเองไว้ว่า หลังจากตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยนะคะ อ่า ก็จะทำหน้าที่กับการทำสมาธิสำรวมจิตก่อนนะคะ อ่า ทำสมาธิก่อนที่จะลุกออกมาจากที่นอนของตนเอง เมื่อทำสมาธิเสร็จแล้วนะคะ ก็จะอภิวาทวันทานะคะ อ่า พระพุทธเจ้าเนาะ พระรัตนตรัยหรือสิ่งเคารพนะ อ่า อันนี้ก็ทุกท่านที่นับถือศาสนาอื่นๆก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ ก็คือ อ่า ลืมตาขึ้นมาก็ ก็ระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าของตนเอง หรือมหาเทพที่ท่านนับถือ หรือสิ่งเคารพที่ท่านนับถือนะคะ ก ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ อ่า เราก็จะลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วก็ อ่า จัดการกับที่นอนของตัวเองนะคะ พับที่หลับที่นอนของเราน่ะให้เรียบร้อยนะ ที่นุ่งห่มอะไรที่เราเป็นผ้าห่มของเรา ผ้าปูที่นอนอะไรของเราให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วางโปรแกรมว่าวันนี้ตอนเช้านะคะ สิ่งที่เราจะต้องจัดการคืองานอะไร อย่างเช่น เอ่อ อาจารย์ yasothara เนี่ยนะคะ ก็จะ อ่า ก็จะจัดการในเรื่องของเอกสารแล้วก็งานวิจัยนะคะ เราก็จะค่อนข้างที่จะโฟกัสมาที่ตัวงานว่าวันนี้เราจะทำอะไรก่อน แล้วเราจะใส่ข้อมูลไปในช่องตรงไหนนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีความก้าวหน้า เราจะทำได้วันละหน้า สองหน้า สามหน้า มันก็คือความก้าวหน้า เราจะใส่เอกสารนะคะ ได้ภาพ หนึ่งสอง ภาพ มันก็คือความก้าวหน้าของงานนะคะ มันก็ดีกว่าที่เราน่ะไม่ได้ทำอะไรเลย และงานของเรามันก็ไม่ได้ไปต่อจากนั้นได้นะคะ ดังนั้นความก้าวหน้าของงานเนี่ยนะคะ จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นการพัฒนางานของเรา ถือว่าเป็นความก้าวหน้านะคะ ในงานของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ตั้งเวลาว่า อ่า เมื่อเราทำเช้าถึงเที่ยงเสร็จแล้วเนี่ย ภาระงานเอกสารของเราเนี่ยนะคะ จะต้องวางลงเนาะ จะต้องวางลงแล้วก็เราจะต้องไปให้ความสำคัญกับอย่างอื่นด้วยนะ เราอย่าทำแต่งานอย่างเดียวนะคะ มันมีอย่างอื่นที่เราจะต้องไปรับผิดชอบแล้วก็ต้องไปโฟกัสอีกนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรหลายอย่างมากเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วตอนบ่ายนะคะ เราก็จะวางโปรแกรมว่า เอ๊ะ เราจะไปไหนต่อ แล้วเราก็จะทำอะไรต่อ โดยวางงานตรงนั้นไป ถ้าเป็นงานที่ไม่รีบเร่ง หรือถ้าเป็นงานที่ อ่า ไม่มีความด่วนมากนักนะคะ เราก็จะพยายามทำให้ได้หลายๆงานนะคะ ด้วยกันนะคะ อ่า สิ่งที่เราสามารถนำมาจัดการในการทำงานได้คือ energy นะคะ แล้วก็การคิดอย่างเป็นระบบ แต่จิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยจะต้องมีความคิดและก็ความเข้าใจว่าชีวิตของความเป็นมนุษย์หรือสรรพชีวิตทุกอย่างต้องมีการพัฒนา ต้องมีความพัฒนาและต้องพัฒนานะคะ ชีวิตของเราจะอยู่เฉยๆและไม่พัฒนาจะมัวครุ่นคิดในเรื่องเดิมๆ หรือในสิ่งที่มันเป็นเดิมๆ หรือการหาในสิ่งที่มัน มันไม่ท้าทาย มันไม่ใช่เป็นการพัฒนาชีวิต และมันไม่ใช่เป็นความมั่นคงของชีวิตเนี่ย อาจารย์ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่ แต่เรื่องเหล่านี้เราจะต้องฝึกมันให้ได้ แล้วก็ทำมันให้เป็น ฝึกให้ได้และทำให้เป็น และเราก็จะต้องมีความ เข้าใจด้วยว่าอะไรคือเป้าหมายที่สุดของชีวิตเรานะคะ อะไรคือเป้าหมายที่สุดของชีวิตเรานะ ทีนี้ก็มี เอฟ ซี เนี่ยนะคะที่เข้ามาถามเราเนี่ย แล้วก็เพื่อนๆหลายท่านหลายคนเนี่ยเหลือเกินเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของความรักเนาะนะ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยใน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 ยุคนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ บางท่านก็แต่งงานแล้วนะคะ ไปแต่งงานแล้วนะคะ กับผู้หญิงนะคะ เพื่อนของอาจารย์ก็ไปแต่งงานกับผู้หญิง เสร็จแล้วก็จ่ายค่าสินสอดทองมั่นเนี่ยนะคะ เงินตั้ง สามแสน ทองสองบาท พอเราแต่งมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ทุกอย่างมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดความไม่เข้าใจ เกิดปัญหาปากท้องหนี้สินเงินทอง หน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่ว่าแต่ผู้ชายก็เกิดปัญหา ไม่ว่าแต่ผู้หญิงก็เกิดปัญหา ก็ยังไม่ได้มีลูกด้วยกันเลย ใช้ระยะเวลาในการอยู่ด้วยกันเนี่ย แปด เดือน แปด เดือนเนี่ยนะ เมื่อวานอาจารย์ไป อ่า อโรมาเทอราพีนะคะ ก็ไปเจอแล้วเขาก็เล่าให้ฟัง ก็เข้ามาก็จับเข่าเล่ากัน ให้ฟังแบบเอาเป็นเอาตายแบบเมามันเลย เหมือนกับเขา เขารู้สึกว่าเขา เขาเอ่อล้นเนาะ ความทุกข์ระทมนะคะ เป็น เป็นสามีเนาะ เขาก็เอออยากเล่าให้ฟัง เขารู้สึกว่าเวลาเขาได้เล่าแล้วเขาสบายใจกับเรา แล้วก็ได้รู้สึกว่าได้ฟังทางออก หรือได้ฟังทัศนวิสัยจากเราแล้วก็รู้สึกว่าเขา เขาค่อนข้างที่จะแฮปปี้ขึ้นนะคะ แต่เขาให้ความสรุปกับชีวิตว่าคงไม่นานนะ คงไม่ถึงปีอ่ะ เขาคงจะต้องต่างคนต่างไป ต่างคนต่างเลิก ก็คงไม่ได้อยู่ด้วยกันต่อนะ เพราะว่าผู้หญิงเขาก็บอกเลิกหลายครั้งนะคะ ด้วยไม่รู้เขามีปัญหาอะไร ไม่รู้เขามีเหตุอะไร ส่วนเราเป็นผู้ชายเราก็คิดว่าเออเราไปตกแต่งเขาแล้วเนาะ แต่พอเวลาใช้ชีวิตต่อไป ใช้ชีวิตด้วยกันไป ผู้หญิงเขาก็หาว่าเราไม่พัฒนา ชีวิตเราจะอยู่แค่นี้หรอ จะกินอยู่ใช้ชีวิตเดิมๆซ้ำๆ แล้วก็หากินแค่นี้ใช่ไหมนะคะ อ่า ชายเห็นหญิง หญิงเห็นชายอย่างเงี้ย ก็ผู้หญิงก็ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น อ่า ผู้ชายก็มองเห็นผู้หญิง ผู้หญิงก็มองเห็นผู้ชายว่าหน้าที่การงานเธอมีแค่นี้เหรอ เธอจะได้เงินแค่นี้เหรอ ถ้ามีลูกมีเต้าอะไร คือต่างคนต่างมีเหตุผลนะคะ พูดง่ายๆก็คือทั้งสองฝ่ายไม่มีการพัฒนานะคะ ไม่มีความพัฒนาในชีวิตหรือไม่มีแนวทางในการพัฒนาหรือในทางที่จะส่งเสริมกันเพื่อให้เกิดการพัฒนา มันก็เลยเกิดปัญหานะคะ ทีนี้เมื่อเกิดปัญหาขึ้น สิ่งที่มัน ตามมานั้นก็คือ อ่า การหย่าร้างหรือไม่ ไม่ ไม่สามารถจูนเข้าหากันได้นะคะ ด้วยหลักการและเหตุผลทั้งสองฝ่าย ทีเนี้ย แปด เดือนมาเนี้ยนะคะ สิ่งที่เราเสียคือเราเสียทั้งเงิน เราเสียทั้งเวลา เราเสียทั้งโอกาสต่างๆ ถ้าเราเอา แปด เดือนของเราเนี่ยศึกษากัน นะคะ แล้วก็เอาเงินที่เรามีนะมาลงทุนกับชีวิตเพื่อให้มันเกิดความ เพื่อให้มันเกิดการขับเคลื่อนทางธุรกิจ แล้วก็ให้มันมีที่มาของเงิน นะคะ แล้วก็มีธุรกิจ My Business ธุรกิจของเราเนี่ยนะคะ ให้มันมีอะไรมาหล่อเลี้ยง แล้วก็มันมีสิ่งที่จะต้องทำกับตนเองนะคะ มันก็น่าจะสนุกมากกว่าที่จะมีชีวิตแบบเดิมๆ ตามทัศนคติของอาจารย์เป็นอย่างนี้ เมื่อใดก็ตามที่เราจะเอาเงินไปลงทุนกับอะไรบางอย่างนะคะ เราเอาเงินไปลงทุนกับบ้าน เอาเงินไปลงทุนกับรถ เอาเงินไปลงทุนกับ กับ ไปแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ กับสถานภาพทางเศรษฐกิจของเรายังไม่ดี ยังไม่มีที่มาของเงิน ยังไม่มีที่มาของแหล่งเงินนะ ยังไม่มีท่อน้ำเลี้ยงชีวิตของเรา การลงทุนแบบนั้นถือว่าเป็นการลงทุนที่สุ่มเสี่ยง และเป็นการลงทุนที่ ไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ใดๆกับชีวิตของเรา นะคะ อ่า อย่างเช่น เรามีบ้านอยู่ อ่า อาจารย์ก็จะถามต่อไปว่า แล้วเรามีบ้านอยู่แล้วมันยังไง มันคือความมั่นคงของเราเหรอ กับการที่เรามีบ้านอยู่ หนึ่ง สอง เรามีรถขับ อ้าว แล้วมันยังไง แล้วมีรถขับแล้วมันยังไง ถ้ามันเป็น เป็นการขับรถเฉยๆ โดยไม่มีการประกอบธุรกิจอะไร มันทำอะไรให้คุณได้บ้าง มากกว่าการที่คุณขับรถเฉยๆ นะ ต้องหาคำตอบให้ได้ว่า ซื้อบ้านเพื่ออะไร มีรถเพื่ออะไร นะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตของเราเพื่ออะไร ถ้าเราจะมามองหาแต่ตัวเองว่า เออ ถ้าฉันรู้สึกฉันมีแล้ว ฉันรู้สึกฉัน happiness ฉันรู้สึกฉันมั่นคง ฉันรู้สึกฉันมีที่อยู่อาศัย โอเค อันนั้นเราไม่ได้ปฏิเสธ นะคะ เรามีความเคารพในเสรีภาพแล้วก็ทางความคิดของแต่ละ แต่ละฝ่ายอยู่แล้ว แต่ มันมีช้อยต่อไปอีกว่า แล้วไงต่อ อ่า แล้วไงต่อ อ่า เรามีบ้านอยู่แต่เราไม่มีธุรกิจทำ สุดท้ายเราก็ต้องไปหารับจ้าง สุดท้ายเราก็ต้องเดินทางออกไปที่ไกลๆ บางทีงานของเราอาจจะอยู่ต่างประเทศ ต้องไปรับจงรับจ้างอยู่ต่างประเทศ บ้านที่เราสร้างก็ไม่มีใครอยู่ หรืออาจจะจ้างให้คนอยู่ คนอยู่ไม่ได้สร้าง คนสร้างไม่ได้อยู่ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีความสุขอยู่กับการอยู่ในบ้านของเราได้ แต่ อ่า คนจีนเนี่ย เขาจะเอาเงินเนี่ยไปสร้างธุรกิจของเขาก่อน ซึ่งเขาจะนอนตรงไหนก็ได้ เพราะว่าเขาบอกว่ามันหลับได้เหมือนกัน แต่เขาจะหลับบนความ ความสุข เขาจะหลับบนความไว้วางใจ เขาจะหลับบนความสบายใจ เขาจะหลับบนความ ความ ความที่เขารู้สึกว่า เอ่อ มัน มัน เวลาเขาตื่นขึ้นมาน่ะ ที่ของเขามันสร้างเงินอะ ธุรกิจของเขามันสร้างเงิน อะไรของเขาเนี่ยนะ มันถูกการผลิตเงินโดยอัตโนมัติในแต่ละวัน ซึ่งเขาเนี่ยจะได้รับผลในการตอบแทนในสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวัน ในทุกๆวัน แต่ผลกลับกันเรากลับไปซื้อบ้านอยู่ แต่บ้านของเราไม่สามารถที่จะทำให้เงินผลิตหรืองอกออกมาได้เพิ่ม ผลกลับกันยังเรายังต้องใช้เงินที่มีอยู่นั้นกับการดูแลบ้าน กับการทำความสะอาดหรือกับการอะไรหลายๆอย่าง โดยที่เราไม่มีธุรกิจ อันนี้เราพูดในเชิงคนที่กำลังสร้างตัว หรือคนที่กำลัง อ่า สร้างอนาคตเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะ คน คนละกรณีกับคนที่มีธุรกิจแล้ว แล้วเขาก็หาซื้อบ้าน อันนี้คนละอย่างกันนะคะ ดังนั้นการสร้าง energy หรือการสร้างความคิดพลังทางบวกเนี่ยจึงเป็นความสำคัญและเป็นความจำเป็นของมนุษย์ค่อนข้างเยอะมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย การที่เราเรียนเนี่ยเราต้องเรียนด้วยความสุข การที่เราทำงานเราต้องทำงานด้วยความสุข การที่เราใช้ความคิดอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะต้องมีความจริงจังกับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็จริงใจกับสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะให้คุณค่า มันจะให้ประโยชน์ มันจะให้ เอ่อ มันจะให้โอกาสกับทางไปข้างหน้าของคุณได้อย่างเยอะแยะ อย่างเช่น เราลงทุนด้านการศึกษา สิ่งที่เราได้คือความรู้ ถูกต้องไหมคะ เราลงทุนกับธุรกิจ สิ่งที่เราได้ก็คือช่องทางทางธุรกิจ เราลงทุนกับอะไรเราจะได้ผลกับไอ้นั้น อันนี้ลักษณะของการลงทุน และวิถีของการลงทุนคือลงทุนไปแล้วต้องได้อะไรกลับคืนมา แต่อะไรก็ตามที่มันลงทุนไปแล้วมันกลับได้ความเหนื่อยหน่าย ต้องรับผิดชอบต้องดูแลค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น ลงทุนกับคนที่เรารัก อ่า ลงทุนกับคนที่เรารัก เยอะแยะเลยนะคะ แต่ทีนี้ลงทุนไปแล้วได้อะไร เราก็ได้ในสิ่งที่เรารัก ของถูกใจ ผู้หญิงถูกใจ ผู้ชายถูกใจนะคะ แต่ของเหล่านี้มันไม่ได้จีรังและยั่งยืน มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ เพื่อนของอาจารย์หลายคนเนี่ยที่จะทุ่มเทให้กับความรักเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่อ่าตีประมาณสิบคู่นะคะ สามคู่ที่เอากันรอด อยู่กันรอดไปกันรอดนะคะ เจ็ดคู่เนี่ยก็คือล้มละลายหมดในเรื่องของความรัก แล้วก็เจ็ดคนที่อาจารย์ไปทำการรีเสิร์ชแล้วก็ไปถามมาเนี่ย ทุกคนจะให้ข้อ สำคัญหรือบทสรุปที่สำคัญว่าด้วยเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะคะ ระบบเศรษฐกิจที่เป็นสิ่งที่จะหล่อเลี้ยงครอบครัวเนี่ยไม่มี อ่า อันดับแรก ตัวอันดับที่สองคืออารมณ์หรือการจัดการอารมณ์ทั้งสองฝ่าย ความไม่รู้จักพอหรือความต้องการอีกฝ่ายหนึ่งที่มันมาก อย่างเช่น มีคู่กันแล้ว แต่ก็ยังปันใจไปรักหญิงอื่น ปันใจไปรักชายอื่น เห็นว่าชายอื่นน่าจะดีกว่าคู่ของตัวเอง คือคิดว่าจะไม่จบกับคู่คนนี้ เพราะว่าเวลาเห็นคู่ของเราเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะ มีสถานภาพแค่นี้เอง มีสถานภาพทางสังคมหน้าที่การงาน อะไรแค่นี้เองเหรอ ต่อไปจะอยู่กันได้ไหม จะเอากันอยู่รอดไหม โน่นนี่นั่นอ่ะ ผู้หญิงเราก็คิดมากแหละ ผู้ชายก็คิดมากแล้ว มันก็เลยกลายเป็นเขาก็สามารถที่จะเลือกคู่อื่นๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะค่ะ ที่ตอบโจทย์เขาได้ในบางอย่างที่เขาพึงยอมรับได้หรือ เอ่อ รู้สึกเห็นด้วยกับ กับสถานภาพตรงนั้น แล้วก็เปิดใจยอมรับมัน เขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นรวมไปทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ รวมไปทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจะต้องมาศึกษาชีวิตของเราว่าเรามีความมั่นคงหรืออย่างไรนะ อายโสธราจะกลับมา มาโฟกัสที่ตัวเองว่า เฮ้ย เรายังไม่มีความมั่นคงเลย เรายังไม่ได้เรียนจบเลย เรายังไม่มีงานทำเลย เรายังไม่มีเงินเก็บเลย เรายังไม่มีอนาคตอะไรเลย แต่กับการที่เราจะไปทุ่มกับความรัก หรือกับการที่เราจะไปมีรีบมีผัวมีลูกมีเต้ามีครอบครัว หรือโน่นนี่นั่นน่ะ ซึ่งเรามองว่ามันไม่ใช่สถานภาพของความมั่นคงแต่อย่างใด แต่มันจะเป็นที่มาของสภาพปัญหามากกว่านะคะ สภาพปัญหามากกว่า แน่นอนแหละว่าการแต่งงานกันมันต้อง มันต้องมีความรักและก็ความเข้าใจกัน แล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน แต่ทฤษฎีเนี้ยมันเป็นทฤษฎีของอะไรคะ มันเป็นโลกแห่งจินตนาการ แต่พอโลกของความเป็นจริงอะใครจะอยู่กับเราได้ อ่า วันหนึ่งเราตกระกำลำบากมา เราไม่มีงานทำ ฟองสบู่แตก ไอ เอ็ม เอฟ อ่า โควิด สิบเก้า บ้านถูกยึด รถถูกยึด งานไม่มีทำ กลับมาบ้านเกิด บ้านเกิดของตัวเองก็ต้องต่อเล้าต่อยุ้งต่อช้างอยู่กับบ้านผุๆ อยู่กับบ้านเก่าๆ แล้วมาอยู่ที่บ้าน ไรนาสาโทก็มีแค่งานสองงาน ในช่วงฤดูทำนาก็ ทำได้ทำแต่มันก็ไม่ได้สร้างผล อะไรให้กับเราได้เยอะมันไม่เหมือนกับคนที่มีนาเป็นสิบสิบไร่ที่เขาจะพอได้อะไรเป็นกอบเป็นกำพอที่จะพูดถึงเงินแสนได้ เราจะไม่มีสิทธิ์พูดถึงเงินแสนเลยถ้าเรามีที่ทางแค่นั้นมันจะต้องหางานเสริมมันจะต้องหาอะไรเสริมอยู่แล้ว นะคะความจริงมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเศรษฐกิจของเราเพื่อปากท้องการอยู่รอดของเราแต่ถ้าคนได้นาเนี่ยประมาณสิบไร่ขึ้นไปเนี่ยแน่นอนแล้วว่าทำอะไรน่ะมันเห็นเป็นเงินแสนจะขุดสระเลี้ยงปูเลี้ยงปลามันเห็นเป็นภาพมันมันเห็นภาพแห่งความสำเร็จมันเห็นภาพแห่งความมั่นคงหรือมันเห็นภาพแห่งสถานภาพอะไรบางอย่างที่ที่มันมันสามารถอยู่ได้ แบบแบบพอจะมั่นคงได้บ้างแต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นผืนใหญ่ๆเนี่ยมันมันมันก็ยากกับการที่จะคาดเดาได้นะคะมันเป็นความสุ่มเสี่ยงหมดเลยมันเป็น มันเป็นเหมือนเหมือนคนจะมาอยู่กับเราโอ๊ยตายแล้วเธอมีบ้านหลังเก่าๆหนึ่งหลังแล้วก็ มีที่ดินอยู่อีกประมาณหนึ่งไร่ นะคะหนึ่งไร่ก็ทำให้คนเป็นเศรษฐีได้ถ้าเราเป็นคนมีปัญญาแต่โดยส่วนมากนะคะโดยส่วนมากเขามองที่จำนวนหรือปริมาณเนาะมันก็ยากกับการที่คนจะมามามาใช้ชีวิตอยู่กับเราแบบแบบแน่นหนามั่นคงได้เว้นแต่ว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่พิเศษจริงๆแต่ถ้าเราพูดถึงใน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 ระดับในระดับระนาบแบบธรรมดาธรรมดาแบบเบสิกเบสิกอะไรเป็นอะไรประมาณลักษณะอย่างนี้ดังนั้นนะคะการเรียนรู้ทุกอย่างเราจะต้องมี energy เราจะต้องมีพลังข้างในของเราแล้วก็โฟกัสที่อนาคตโฟกัสที่ชีวิตของเรากับความมั่นคงของเราก่อน ถ้าเรามีความมั่นคงมีการศึกษาที่ดีมีการจัดการอารมณ์ที่ดีมีแหล่งที่มาของเงินไม่มีใครไม่อยากมาอยู่กับเรา นะคะไม่มีใครไม่อยากมาอยู่กับเราไม่มีใครไม่อยากมาใช้ชีวิตกับเราไม่มีใครไม่อยากได้เราเป็นแฟน เชื่อเถอะค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราหาไปเถอะพอสุดท้ายไอ้ที่เราเห็นหาหากันน่ะมีผัวมาหลายๆคนน่ะมีเมียมาหลายๆคนสุดท้ายก็ต้องไปจบอยู่กับคนที่พอมีอันจะกินยอมรับในโชคชะตาไอ้ที่วิ่งหาของสวยของงามมันเป็นแค่เรื่องจินตนาการความอยากได้ใครดีแต่พอลามันเข้าไปอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนที่เราคิดมันไม่ปังเหมือนที่เราฝันและมันไม่ตรงเหมือนที่เราวาด สุดท้ายความจำเป็นคือความอยู่รอดของมนุษย์และสรรพสิ่งสิ่งที่มีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นเขาวิจัยออกมาแล้วโดยส่วนมากนะมันท่วมท้นด้วยปัญหาเหล่านี้ มัน มันคลุกกลุ่นด้วยปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจมาเป็นอันดับหนึ่ง นะคะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปอยู่ไปอยู่กับคนที่ไม่ไม่คิดจะพัฒนาตัวเอง กับคนที่ไม่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งอนาคต ไม่มีแม้กระทั่ง ไม่มีแม้กระทั่งการศึกษา ไม่มีแม้กระทั่งการพัฒนาตนเอง ไม่มีแม้กระทั่งท่อน้ำเลี้ยงอะเราเป็นผู้หญิงเราอยากจะไปอยู่ไหมไม่ ผู้ชายเหมือนกันค่ะ ผู้ชายทุกวันนี้เขาฉลาดจะตาย เวลาเขาเขาคิดจะมองผู้หญิงเขามองถึงการศึกษาก่อน เขามองถึงอารมณ์ ความรู้สึกก่อน แล้วก็เขามองถึง vision วิสัยทัศน์ทัศนคติของผู้หญิงที่มี และตัวสุดท้ายที่เขาจะต้องมองก็คือสภาพเศรษฐกิจ และสังคมของผู้หญิงคนนั้น ถ้าผู้หญิงคนนั้นมีสถานภาพทางสังคมสูง มีแต่สังคมที่ดี มีแต่สังคมที่เจริญ มีแต่สังคมที่อาเซียอาเฮีย อาอาเจ้ มีแต่สถานภาพสังคมที่แบบร่ำรวยที่คบคนกับคนที่ระดับแบบ big big ที่สามารถทำให้ชีวิตของเขามันขับเคลื่อนไปได้โน่นนี่นั่นนะคะ มันไม่มีผู้ชายคนไหนเขาไม่ได้อยากเขาเขาเขาไม่อยากอยู่กับผู้หญิงแบบนั้น นะเพราะอะไร เพราะสถานภาพทางสังคมมันทำให้เราได้ไปเห็นอะไรที่มันมากกว่าที่เป็นอยู่ แล้วก็เป็นได้มากกว่าที่เป็นอยู่ แล้วก็ความก้าวหน้าทางอ่าทางเศรษฐกิจของเราทางการทำงานของเราหรืออะไรของเราเนี่ยมันมันมันจะไปได้เร็วกว่า เพราะเรารู้จักสังคม เราเห็นสังคมและเราเข้าใจสังคมและเราเข้าถึงสังคมนั้น และสังคมเหล่านั้นก็ ก็ให้อะไรเราได้เยอะมากกว่าที่เป็นสังคมภาคพื้นที่เป็นสังคมเศรษฐกิจอ่าอ่าเป็นเป็นสังคม อ่าเรียกว่าเกษตรกรรม เป็นสังคมชาวสวนชาวนาชาวมันเป็นสังคมที่เพียงการพึ่งพาเนาะเป็นสังคมของการทำมาหากินในระนาใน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 ระนาบที่เข้าใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้ตนเองมีสถานภาพทางเศรษฐกิจสังคมที่สูง มันจะต้องมองไปอีกในระดับหนึ่งในระดับเลเวลหนึ่ง นะคะ นะเราก็จะเข้าใจแล้วก็จะเข้าถึงแล้วก็เราก็จะรู้ว่าสังคมแต่ละสังคมนะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเข้าถึงแล้วถึงจะรู้นะคะ ถึงจะรู้แล้วถึงจะเข้าใจอย่างเนี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเราจะอยู่ในสังคมระดับ ระดับสูงเนี่ยเขาจะไม่พูดเล่นเลยนะคะ เขาจะพูดอะไรมีแต่ธุรกิจหน้าที่การงานความมั่นคงการศึกษา หน้าตาสถานภาพ ทางการเงินหน้าที่การงานบทบาทอะไรต่างๆนู่นเขาจะพูดถึงแบบนั้น เขาจะไม่พูดถึงเรื่องเมียเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรนะคะ มันเป็นมันเป็นเรื่องพื้นๆที่คน คนอยากมีก็หาเอาอย่างเงี้ยได้มาแล้วแต่ก็ต้องทำมาหากินไปข้างหน้า รอดไหมรอดไม่รอดมันก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจการงานดังนั้นคนในระดับสูงเขาจึงมองหา อนาคตของเขาก่อน เขามองถึงความมั่นคงของของชีวิตของหน้าที่ของของหน้าที่การงานของเศรษฐกิจสถานภาพ <coughs> ทางสังคมของเขา นะคะเขาไม่ได้มองอย่างอื่นนะที่นอกเหนือไปจากนั้นหรือให้ความให้ความสำคัญที่มากนักนะคะก็จะมองในเรื่องของอนาคต อ่าของตนเองนะคะ ถ้าจะประมาณตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เขาจะต้องมองถึงความมั่นคงของตนเองก่อนนะคะหน้าที่การงานการศึกษาอะไรต่างๆเหล่านี้ก่อนนะคะดังนั้นอันนี้จึงเป็นฐานแรกนะคะเดี๋ยวจะเป็นฐานที่สองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับอาจารย์ยโสธราด้วยค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ